นี่นี่นี่สเตอร์ เนี่ยครับ ทำไมถึงใส่ยี่สิบอ่ะตุ้ย โอ้โหโอ้โหตากล้องตกใจ โอเคครับตอนนี้ก็มาอยู่กับผม Namdunlo นะครับแล้วก็ตุ้ยการาดนะครับ
ครับสวัสดีครับ
นะครับขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจากคลิปที่แล้วเนี่ยเราได้พูดไปนะครับว่าจะมาดูรถนะครับที่เป็นไฮไลท์หรือว่าจุดเด่นนะครับของน้อง ตุ้ยนะฮะตัวนี้ใน TikTok นะครับคนดูประมาณแสนแสนกว่าวิวเลยเนาะ
ครับ
นะครับแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับเดี๋ยวออกมาข้างนอกดีกว่าเนาะมัน
ได้ครับ
ฮะเดี๋ยวเข็นออกมาข้างนอกนะครับ โอ้โห แจ๋วอะ แต่พี่ก็จะทำแบบนี้อยู่ลงรถอะ
ผมจัดอะไรเนี่ย
คิว <laughs> พี่จะทำอยู่ เดี๋ยวลองงบนะฮะนี่ก็รถของเขามีโอโหเนี่ยผมอยากได้รุ่นล้อแม็กไง
อันนี้ของแม่เหรอ
อืมสุดยอดจริงอะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวตั้งข้างนอกนี่ย้ายรถนี่ได้ไหม คิวเห็นไหมในกล้องอ่ะมันแสงพอไหม
ได้อยู่แต่ว่าเดี๋ยวผมขอยืนตรงนี้ดีกว่า
เออตรงนี้เออ
สว่างแล้วสว่างสว่างแล้ว
ตรงนี้น่าจะได้นะ
ตรงนี้เลย
ฮะเดี๋ยวต้องแนะนำตัวนะครับเราก็อยู่กับน้องคิวอยู่นะคิวเคโต้นะครับมือกล้องนะครับเปลี่ยนแล้วครับเปลี่ยนตำแหน่ง
เป็นตำแหน่งอะ
ไม่ปิดช่องมาแล้ว ปิดได้ยัง
ยัง
ยังยังยังนะครับฝากติดตามด้วยนะครับคิวเคโต้นะครับเด็กเชียงใหม่เรานี่เองนะฮะนะผมจะได้มีเพื่อนด้วยมีคนทำด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวมาดูนะครับตุ้ยการาดนี่ มีสติกเกอร์ด้วยครับ ตุ้ยการาดเชียงใหม่ครับไม่ได้หมกแต่บอกไม่หมดนะครับ <laughs> ทำไมไม่บอกทำไมไม่บอกฮะ
บอกไปก็เท่านั้นนะพี่
<laughs> โอเคเดี๋ยวมาเจาะนะครับเดี๋ยวจุดเด่นเลยเดี๋ยวผมขอไปดูเลย คิวตรงนี้เลยสเตอร์สเตอร์เห็นไหมย้อนแสงไหม นี่นี่นี่สเตอร์ เนี่ยครับ ทำไมถึงใส่ยี่สิบอ่ะตุ้ย
ยี่สิบ เครื่องครับทำเครื่องมา
ทำเครื่องมาเหรอ
ครับ
แล้วน้ำหนักเราเท่าไหร่อ่ะ
ร้อยยี่สิบครับ
ร้อยยี่สิบ เอ้าแล้วมันมันเอาไหวเหรอ
ไหวพี่
แกหนึ่งแกแกหนึ่งสองสามสี่ไม่ห้อยเหรอว่าไง
ไม่ห่อยครับ
ไปเลย
สามมิตรไหมพี่
สามมิตรไหม
ครับ
น้ำหนักร้อยกว่านะ
ครับ
โอ้โห แล้วแล้ว พวกกล่องพวกอะไรใครใครจูนอ่ะ
อ่าพี่เอฟครับ
พี่เอฟที่ไหนฮะ
เอ่อเชียงใหม่เขามันเร็ว
อ๋อเป็น
แยกกองทราย
เป็นรถยนต์สายรถยนต์
ครับ
ของสายรถยนต์เขาก็จูนได้เหมือนกันนะฮะเพราะว่ามันโปรแกรมมันเหมือนกันเนาะ
ครับเหมือนกัน
นะครับเดี๋ยวตุ้ยมาแนะนำรถเลยครับเป็นรถดีมเนาะ เขาเรียกทรงเนี่ยสไตล์เนี่ยเป็น
วัยรุ่นอินโดพี่
วัยรุ่นอินโดเนาะ
ครับ
อ๋อ อือเห็นไหมฮะแจ๋วเลย แล้วก็ ความเป็นมาของมันครับเป็นยังไงครับตัวนี้
ตอนเข้าปวชหนึ่งพี่ไม่มีรถใช้ไปวิไล
อืม
ก็เลยพ่อออกให้ครับ
พ่อออกให้แล้วเป็นไงต่อ
ครับก็เอามาใช้นะพี่ค่อยๆแต่งไปครับ
ค่อยๆแต่งคือมาสไตล์ล้อแม็กเลยหรือว่าเป็นล้อซี่ก่อน
เป็นอ่าก่อนถึงทรงนี้มีสามทรงพี่
อ่า
เป็นอะไร แล้วก็ แว้นนี่แหละพี่ดันโล
อืม
แล้วก็มาทรงเนี่ยครับ
คือตอนนี้มันมันฮิตเนาะกระแสพวกนี้เนาะ
ใช่พี่
แล้วก็พวกนี้คือล้อใหญ่เนี่ยมันขี่มันขี่นิ่มด้วย
นิ่มพี่
สนุกด้วยนะครับนะฮะเพราะว่าถ้าใส่ล้อเล็กเนี่ยมันกระแทกอะไรโอ้โหมันลำบากแล้วแบบนี้ตำรวจผ่านไหม
ครับ ผ่านพี่สบายครับ
ในคูเมืองสบายเลยเชียงใหม่
ครับ
เอาไปเรียนด้วยไหม
บางทีพี่
บางทีเนาะ
ครับ
แต่ไปจอดนานไม่ได้เนาะอะไรหาย
<laughs> ใช่พี่
<laughs> หมวกกันน็อกยังหายกันว่าเล่น
มีบ้าง หมวกหายเยอะพี่
<laughs> หมวกหายเยอะนะครับเพราะว่าถ้าไม่มีหมวกเข้ามาจอดไม่ได้ใช่ไหม
ครับ
ที่ที่โรงเรียนอะ
ใช่พี่
นะโอเคนะฮะเดี๋ยวมาดูนะครับก็เดี๋ยวดูดูตรงรถเลย นะฮะก็เป็นชุดล้อแม็กเป็นของร้อยสิบใช่ไหม
ครับ
อืม
เบิกใหม่พี่
เบิกใหม่เลยโหเบิกใหม่กี่บาทเนี่ย
ทำ ตอนสามสี่ปีก่อนว่าประมาณห้าพันพี่ห้าหกพัน
โอ้ห้าพัน
ทำเองครับ
อืม
ไม่รู้เรื่องเลยนะ
อ๋อไม่รู้เรื่องเลยแต่ตอนนี้รู้หมดละ
ก็ทำได้พี่ทำกับพ่อพี่
<laughs> อ๋อ
เพราะตอนนั้นยังไม่มีสูตรตายตัวพี่ว่ามันต้องกึ่งเท่าไหร่เงี้ย
อ๋อเออมันมันต้องได้กึ่งด้วยฮะ
ใช่ครับ
เพราะว่าเราต้องได้เปลี่ยนชุดหน้าของร้อยสิบ
ใช่พี่แผงคอมันแคบกว่าพี่
ของเวฟใช่ไหม อ๋อแล้วกึ่งพวกไหนครับเดี๋ยวตุ้ยลองชี้หน่อย
กึ่งตรงเนี้ยพี่กระบอกโชคนะครับ
อ๋อกึ่งกระบอกโชคปาดหน้ามันออกใช่ไหม
ครับให้มัน
อ่า
ประมาณสามมิลเลยพี่
ประมาณสามมิล
ครับ
นะครับนะฮะใครก็ถ้าใครดูถ้าใครสงสัยก็กึ่งออกประมาณสามมิลนะครับแต่ว่า
แต่ฝั่งนู้นนะพี่ฝั่งกระปุกไม้
ฝั่งกระอ๋อฝั่งกระปุกไม้นะครับตรงนี้นะครับ
ใช่พี่
ฝั่งกระปุกไม้นะครับด้านด้านซ้าย นะครับแล้วก็ถ้าใครทำไม่เป็นก็มาหาตุ้ยเลยนะครับที่หนองปลาคั่งนะฮะ
ได้ครับ
โอเคเดี๋ยวลองลองแนะนำหน่อยจากชุดบนนะครับตุ้ย มีอะไรบ้างฮะพวกนี้
ไม้เป็นไม้ญี่ปุ่นครับ
มาญี่ปุ่น
ที่สามเกียร์มิดไม้ก็ไม้มีร้อยยี่สิบครับ
โอ้โห เฮ้ยหลอกเราที่ว่า ถามเกียร์มิดไม้ร้อยยี่สิบนะครับมันญี่ปุ่นนี่คือไงคือ
เป็นซุปเปอร์คัพตัวญี่ปุ่นพี่
อ๋อแล้วสั่งยังไง
ก็ มาอย่างนี้เลยพี่เป็นมือสองครับพี่
มือสอง
ใช่
อ๋อ
ถ้าสั่งต้องหาของครับ
ต้องหาของ
ครับ
โอ้เจ๋งว่ะต้องเล่นแบบนี้เออแล้วเนี่ยมีการเก็บรายละเอียดด้วยครับพวกนี้เราใส่เองหรือว่าไงครับ
ครับแกะใส่เองพี่
เนี่ยมีตัวการ์ตูนเนี่ยฮิวโอ้โหแล้วก็ลายธงชาตินี่คือไงครับ
แกะใส่พี่
โอ้โห เจ๋วเลยฮะแล้วตัวนี้คือเป็นตัววัดอะไรครับ
เป็นวัดรอบพี่
วัดรอบ
ครับ
โอ้โหมีวัดรอบเดี๋ยวค่อยมาดูนะฮะแล้วก็กระจกสั้นแบบเนี้ยคือกระจกอะไรฮะเนี่ย
กระจกย่อครับ
กระจกย่อ
ครับ
มันมีขายทั่วไปไหม
มีขายครับสั่งที่ผมก็ได้พี่
อ๋อสั่งที่ ตุ้ยนะครับแล้วก็ปลอกแฮนด์โดมิโน
แท้ครับ
แท้เท่าไหร่ครับ
แปดร้อยห้าสิบครับ
แปดร้อยห้าสิบนะฮะนะฮะของแท้มันจะแบบ มันจะกำแบบ มันหนึบๆอะครับดีนะ แล้วก็พวกจุกไทเทนี่พวกนี้คือเป็นงาน
เป็นทั่วไปครับ
ทั่วไปนะครับ โอ้มีการสะบัดด้วยฮะการสะบัดนี่ยังไงครับ
กันสะบัดแท้เอาไปอัดน้ำมันอยู่ครับ
อืมแท้อัดน้ำมัน
เลยใส่เทียมไปก่อน
แล้วมันปรับได้ไหม
ได้พี่
ตัวนี้อืมของแท้เท่าไหร่เนี่ย
ตัวนี้ซื้อมาพันพันหนึ่งร้อย
ของของแท้นะที่ไปอัดน้ำมัน
อ๋อ อัดน้ำมันมือสองประมาณห้าพันกว่า
ห้าพันกว่าโอ้โห เหลือๆเนี่ยโอ้ ถึงว่าดังใน TikTok <laughs> สุดยอดจริง นะแล้วก็พวกนี้ล่ะด้วยขาพวกนี้ก็แต่งเข้าไปใช่ไหม
ครับทั่วไปครับ
โอ้แล้วก็มีมีการลายด้วยของแท้ใช่ไหมเนี่ย
ครับ
การลายของแท้นะครับแต่ตัวนี้วัดอะไรครับ
เป็นอุณหภูมิเสื้อพี่
อุณหภูมิเสื้อเอาเสื้อเราใส่อะไรเนี่ย
ครับ เจาะเสื้อใส่เสื้อเดิมพี่
เจาะ อ๋อเสื้อเดิมแต่มันมี
เจาะคีบเอาครับ
อ๋อเจาะคีบเอา
ตรงคีบ ครับ
แล้วก็ตัวบนล่ะ
เป็น วัดโวลต์วัดอะไรนะพี่
อ๋อวัดโวลต์ของแบตใช่ไหม
ครับ
นะครับโอ้โหเพียบ option เพียบเลย นะมาดูช่วงไฟหน้านะครับ มาดูครับ เดี๋ยวคิวลองมาตรงนี้ นะไฟหน้านี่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 สีเหลือง นะสีเหลืองนี่คือยังไงครับไปหุ้มเลย
หุ้มครับพี่
หุ้มเอา
สีขาวเวลาหมอกลงมันไม่เห็นครับ
อืม อ๋อเออใช่ใช่ใช่เวลาฝนตกอะไรประมาณนี้เนาะขี่ในแบบขี่ในดอยขี่ในอะไรเนี่ยเราค่อยเห็นนะครับ
ครับ
แล้วก็มีอะไรอีกเดี๋ยวผมจะพยายามเจาะจุดเด่นนี่คาร์บอน
ครับ
คือเป็นหุ้มหรือว่ายังไงฮะ
ซื้อขาดมาครับหุ้ม
ซื้อขาดเป็นเป็นงานหล่อว่ายังไงครับเนี่ย
งานหุ้มครับพี่
งานหุ้ม
ครับ
นะครับอืม แล้วก็จะมีการตัดตรงนี้
ตอนเป็นทรงเก่าพี่
อ๋อทรงเก่ายังไม่เปลี่ยนโหลดกี่นิ้วครับ
ตอนนี้โหลดนิ้วเดียวครับ
โหลดอยู่นิ้วเดียว ดูทรงหน่อยนี่ลองดูทรง คิวเห็นไหมเนี่ยเขาโหลดนะครับแล้วก็ตัดนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวมันไม่ไม่เห็นก็แตะนะแต่มันเห็นเออ โอเคประมาณนี้นะครับ แล้วก็มาดูโอ้มาดูฝั่งนี้ครับจะมีเออเพิ่งสังเกตได้มีคัดคัดมือด้วยใช่ไหม ตัวนี้คือยังไงครับเป็น ทำยังไง
เป็นคัดมืองานของใครเดี๋ยวจำไม่ได้ครับพี่
อ๋อจำไม่ได้ฮะ
ครับ
อ๋อแต่ทำสีเองเนาะว่าไง
ใช่ครับ
ทำสีไหม ทำสีนะอืม
ทำพี่ทำสีครับ
แล้วท่อครับท่อโอ้โห
เป็นท่อหนูครับ
ท่อหนู
อันนี้เอาใส่ถ่ายคลิปเฉยๆพี่ถ่ายถ่ายคลิปขายพี่
อ๋อ
ครับ
ยังไงอะขายคลิปขายคือยังไง
จะขายท่อพี่
ขายท่อ
ครับ
เราเราขายท่อเลยเหรอ
ไม่ขายพี่
ยังไง
คือจะขายใบเนี่ยพี่
อ๋อจะขายใบนี้ปกติใส่ตัวไหนครับ
ใส่ท่อโอครับพาหมก
อ๋อท่อโอพาหมกอ๋อจะขายเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาฟังเสียงกันนะครับ
ครับ ครับ
นะฮะอ่ะแล้วก็มาดูสังเกตอยู่ข้างหลังนะครับ ตรงนี้จะมีอย่างที่คิวเคโต้บอกในมือกล้องบอกว่าหมุนแล้วมันลื่น คือมันลื่นยังไงครับฮะตุ้ย ฮะ
พอ
มันมันลื่นยังไง
ตอนนี้มันยานแล้วพี่
อืม
แต่ถ้าตั้งโซ่ใหม่ นานพี่
อ๋อปกติมันจะไม่ลื่นใช่ไหม
ครับ
แล้วมันมีเทคนิคยังไงมันเราทำยังไง
ตั้งโซ่ให้ตรงพี่บูทล้อครับ
อืม
ต้องพอดีครับ
อ๋อ
ถ้าบูทสั้นมันก็มันหนีบพี่
อืมอืมอืม อ๋อนี่โซ่ยานด้วยแล้วพวกนี้ก็เป็นเจาะเนาะ
ครับ
นะฮะประมาณนี้ แล้วก็ตะแกรงหลังนี่คือยังไงครับ
ตะแกรงหลังงานตลาดพี่
อ๋อเท่าไหร่ประมาณเนี้ย
ผมได้มาสี่ร้อยครับ
สี่ร้อยถ้าเวลาเป็นเป็นรถออกทริปเลยครับเราเคยไปไหม
ได้พี่
ก็ขี่ออกทริปปกติ
ครับ
มีชาวแก๊งไหมมีกลุ่มไหม
มีอยู่ครับ
อ๋อขี่ประมาณกี่คันอ่ะขี่ออกทีอ่ะ
แล้วแต่ครับพี่
อืม
แล้วแต่สิบ
ก็
ยี่สิบไงพี่
โอ้สิบยี่สิบ กับกับกลุ่มที่ไหน
ก็มีวัยรุ่นอินโด
วัยรุ่นอินโด
โซนเชียงใหม่อะ
อ๋อเขามีกลุ่มด้วยเหรอ
มีครับ
อ๋อเดี๋ยวผมคงได้มาถ่ายมั้งเนี่ย
นัดได้พี่
นัดได้
ครับ
เราทำสีเป็นไหม
ได้ครับไอ้สมายมีโอนี่ก็ทำเองครับสีกระป๋องพี่
อ๋อเดี๋ยวพี่พี่มาเออพี่มาทำคลิปที่นี่ดีกว่าพ่นสีแม็ก
ครับได้ครับ
พอดีจะมีผมจะจะทำแม็กเหมือนกันโอเคคิวมาดูตรงนี้ นะครับก็เมื่อกี้เราถ่ายไปนิดนึงนะครับก็คือ ตัวนี้เนี่ยคือดุมสเตอร์เนี่ยคือมันใช้ของอะไรด้วย
ของดุมสร้างครับของ ดี ที ดี ครับ
โอ้มันมันสั่งได้ใช่ไหม
ครับ
อ๋อปกติดุมของมันจะอยู่ใส่ได้ ถึงขนาดไหนอ่ะยี่แปดเหรอ
ยี่สิบแปดครับ
ยี่แปดนะครับตัวนี้ใส่ได้เล็กสุดถึงเท่าไหร่อ่ะ
สิบแปดได้อยู่ครับ
สิบแปดอืมโอ้โหสิบแปดเลยนะฮะ โอ้คล้ายๆหนึ่งต่อหนึ่งเลยเนาะ
ครับ
โอ้สุดยอดจริงครับพวกนี้กี่บาทนะกี่ตังเนี่ย
อ่าดุมสเตอร์กับสเตอร์ก็ประมาณ ประมาณหนึ่งพันครับประมาณ
หนึ่งพัน
ครับ
โอ้เป็นงานสร้างเนาะ
ครับ
อย่างถ้าพี่จะใส่พวกรถเวฟพี่ทำไง
ได้ครับพี่
สั่งได้ไหม
ได้ครับ
แล้วมันมันมันมีน้ำหนักของมันไหมหรือว่ามันเบาไปเลยมันจะเหมือน
เบาครับ
เบาใช่ไหมอ๋อ โอเคแล้วก็เป็นแอมหนุ่ยนะฮะแอมหนุ่ยยืดไหมครับตัวนี้
หนึ่งนิ้วครับ
หนึ่งนิ้วนะครับหนึ่งนิ้ว ที่เหลือก็ทั่วไปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูสเต็ปเครื่องครับสเต็ปเครื่อง ตุ้ยทำอะไรไปบ้างฮะ
อ่าเป็นลูกห้าหกครับ
ลูกห้าหก
ท่อนล่างเปิด
ท่อนล่างเปิด
ครับ
ชักไหมฮะ
ไม่ใช่ครับท่อนล่างคือเกียร์คืออะไรทำหมดเลย
อ๋อทำหมดเลย
ครับ
อืมแล้วก็วาล์วก็วาล์วโตหมดเลย
โตครับ
อืมแล้วแคมใช้ของอะไรฮะ
อันนี้บอกไม่ได้ครับ
มองไม่ได้โอ้
ครับคนทำเขาบอกมา
อ๋อ
ของเชียงใหม่นี่แหละครับ
สูตร ของเชียงใหม่อ๋อ top speed เท่าไหร่เนี่ย
ผมนั่งขี่ประมาณอย่างน้อยร้อยสามสิบต้องมีครับ
ร้อยสามสิบต้องมี
ครับ
แล้วก็หมอบล่ะ
ไม่เคยครับไม่ไม่ชอบหมอบ
ไม่ชอบหมอบอ๋อต้านลมนะครับร้อยสามสิบเหนื่อยนะ
ครับ ครับ
ไม่หมอบไม่เหนื่อยนะ
ขึ้นไวครับพี่
<laughs> ขึ้นไวอ๋อ แจ๋วเลยครับพวกห้าหกนี่ก็โอ้ถ้าจริงๆคนตัวเล็กขี่ก็ ร้อยหกร้อยเจ็ดมีแน่นอนนะครับ
จมครับ ครับ
แรงนะครับห้าหกเพราะว่าเป็นสเต็ปที่ถือว่ากลางๆเกือบโตแล้วเนาะ
ครับใช่ครับ
โตสุดๆก็เป็นพวกห้าแปดอะไรพวกเนี้ย
ครับ
จริงๆมันก็อัดได้อีกนะแต่มันได้ได้ทำเสื้ออะไรใหม่เนาะได้เสาอีก
ใช่ครับ
อืมเดี๋ยวฟังเสียงได้ไหมเนี่ย
ได้ครับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวขอ รบกวนชาวบ้านหน่อย <laughs> ในเมืองครับในเมืองฟังเสียงลำบากหน่อยอ่ะลองสตาร์ทหน่อย โอ้แอมเจาะเลยไป มึงเห็น โอ้โหโอ้โหตากล้องตกใจ โหแน่นมากฮะ โอเคประมาณนี้ได้ครับเดี๋ยวเกรงใจเขา โอเค ฟังเสียงวันนี้มีกล่องแต่งไหมเนี่ย
ครับ อี ซี ยู ครับ
อี ซี ยู
ครับ
นะครับอืมก็ก็บอกไปตอนตอนแรกเนาะพี่ก็ลืมไปเลยเนี่ยคิดลืมอ๋อนี่ไงเออคือไงนี่มันมีกดได้เหรอเปลี่ยนเปลี่ยนโหมดแล้วครับ
ครับโหมดกล่องมีอยู่สองโหมดครับอีกโหมดคือกล่องเดิม
อ๋อกล่องเดิมขี่เล่น นะฮะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคิวลองดูตรงนี้หน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขอสตาร์ทใหม่นะครับเป็นไมค์วัดรอบเดี๋ยวผมลองดู
ครับ
ดูวัดรอบ นะครับมันจะขึ้นวัดรอบอะครับ ลองเปิดไหมนิดนึง อ่าโอเคพอละ นะครับขึ้นวัดรอบนะครับ โอ้โหแจ๋วเลยครับ option เยอะนะครับคันนี้อืม งบครับกี่บาทฮะ
เรื่อยๆครับพี่
เรื่อยๆบาน
บาน
<laughs> บานเรื่อยๆสามทรงนะครับ
สามทรงครับ ครับ
ตีตีถ้าตีคร่าวๆสภาพนี้ป่ะ
ทรงนี้ก็ สามหมื่นแน่ได้ครับ
สามหมื่นน่าจะได้แต่ความเป็นจริงแล้วเสียเยอะกว่านี้นะครับเพราะว่าเราเปลี่ยนมาสามทรงแล้ว
ครับ
ก็น่าจะบานเกินห้าหมื่นแน่นอนนะครับ นะแล้วเครื่องเครื่องนี่คือยังไงฮะ กี่บาทนะเซตเนี่ย
หมื่นขึ้นครับ
หมื่นขึ้นนะครับค่าเครื่อง โอ้หลายตังค์เหมือนกันนะเนี่ยแต่คือทำเองเลยเนาะ
ครับ
ค่ามืออะไรไม่มีนะครับก็มาทำเองก็ประหยัดงบไปเยอะพอสมควร นะครับผมตีไปเลยห้าหมื่นนะมีแน่นอนคันนี้นะฮะ โอเคโอ้ เดี๋ยวครับแล้วก็เติมน้ำมันอะไรครับตอนนี้
น้ำมันปั๊มครับแปดห้า
แปดห้า
ครับ
แปดห้า ไม่ไม่ปกตินะแปดห้าเนี่ย <laughs> แปดห้านี่ไม่ค่อยปกติแล้วนะแล้วก็มี regulate อะไรเพิ่มเติมไหม
เดิมครับเดิมหมดเลย
เดิมไหมดูใต้เบาะเดี๋ยวผมดูเพิ่มเติมหน่อย
เดิมเดิมไหวอยู่ครับ
โอ้โหนี่นี่นี่มีของดีไม่บอกเนี่ยข้างในเห็นหมดเลย อันนี้เป็นกล่องกล่องตัวไหนนะ
ออกเทนแม็กวันครับ
เนี่ยออกทีนแม็กวันกี่บาทครับตัวนี้
สี่พันแปดรวมจูนครับ
สี่พันแปดอืม มันเป็น stand-alone เลยไหม
เอ่อ stand ก็ได้ครับ
อ๋อนี่ฮะแจ๋วเลยฮะ แต่ เอ่อปั๊มติ๊ก เดิม
เดิม
เดิมอืม ประมาณนี้นะครับสำหรับน้องรถน้องตุ้ยกาลาดนะครับก็ คนดังใน TikTok นะครับคิวเคโตยังรู้จักเลยแล้วนี้รู้จักคิวเคโตไหม
รู้จักครับ
รู้จักอยู่แต่ไม่เคยเจอกัน
ครับใช่
โอเควันนี้มันเป็นผู้ช่วยพี่ นะโอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ รถของตุ้ยกาลาดก็ เป็นจะบอกว่าเป็นร้านได้ไหม
ได้อยู่พี่ได้ครับ
กึ่งกึ่งนะครับคือทำเองอะแต่ถ้าใครอยากมาทำอะก็ทำให้ได้นะฮะ
กึ่งกึ่ง เอ่อติดต่อมาก่อนครับ
ติดต่อมาก่อนนะครับ
ครับ
ไวไหม
ไวอยู่พี่
มีไวอยู่ <laughs> ไวอยู่เพราะว่าไปทำที่อื่นบอกว่าช้าเราก็เลยมาทำเองเลยไวดีหลังๆพี่ก็เริ่มมาทำเองแล้ว
ช้า ใช่พี่
เออเพราะว่าไปช่างเนาะคิวคิวเขาเยอะเนาะ
ขี้เกียจง้อพี่
งานเยอะด้วยนะฮะทำเองดีกว่า นะครับได้ความรู้ด้วยแล้วก็เวลาออกทริปสบายด้วยทำเองคือถ้ามีปัญหาก็จัดการเองเลย
ใช่ครับ
นะฮะ มีอยากเดินทางไหมเออเราไม่ไม่ใส่แว่นนี่วะ
ไม่
เดี๋ยวไง
ไม่ค่อยเท่าไหร่พี่
อืมพี่ว่าจะไปสนามไม่ชวนไปไม่ไปเนาะ
ได้พี่
ได้อยู่เหรอ
ครับ
ได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอมีอะไรเดี๋ยวทักน้องดีกว่าตอนนี้ไม่มีเฟซกันละคือตอนแรกไม่ได้เพิ่ม <laughs> เราไม่เห็นไงคนทักมาเยอะนะครับประมาณนี้นะครับก็ขอบคุณน้องตุ้ยมากนะครับสำหรับรถวัยรุ่นอินโดของดีมเชียงใหม่นะครับผมก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน นะครับคันนี้นะครับก็สายซุ่มก็เยอะเยอะเนาะรถบ้านบ้านเราเนาะ
เยอะอยู่พอมีพี่
เยอะอยู่ แล้วก็เดี๋ยวฝากช่องทางการติดต่อเลยครับ
ครับก็ Facebook ตุ้ยใหญ่ พิมพ์ตุ้ยกะหลัดก็ได้ครับ
อือเดี๋ยวขึ้นให้ดู
ครับ
มีเพจไหม
ไม่มีครับ
TikTok อะไร
TikTok ก็ตุ้ยกะหลัดครับ
ตุ้ยกาลาดนะครับเดี๋ยวผมเอาขึ้นให้
ครับ
นะครับก็ประมาณนี้เดี๋ยว ถ้าใครอยากให้ถ่ายคันไหนเนี่ยเราถ่ายไปคลิปแรกนะฮะเดี๋ยวมาดูซ้ำอีกทีนึงนะฮะสำหรับคนที่ไม่ได้ดูนะ เดี๋ยวมาดูข้างในนะครับ ข้างในก็นะครับมีหลายคันเลยนะฮะ มีเวสเวสป้าเอ่อ พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับเวฟนะฮะแล้วก็สมายนะครับโนวาแดดนะครับชาลี เพียบนะฮะ เดี๋ยวยังไงถ้าใครอยากให้ถ่ายเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีเพราะว่าเดี๋ยว ผมต้องกลับไปที่ร้านพี่เบียร์ละรีทำรถอยู่นะครับแล้วก็ตอนนี้มันมืดแล้วเดี๋ยวแสงมันจะไม่ค่อยมีนะครับกล้องมันจะเบลอ นะครับยังไงก็วันนี้ก็ขอบคุณน้องตุ้ยมากนะครับไว้เจอกันใหม่นะครับตอนนี้ลาไปก่อนครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ